ฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่งยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แค่เราเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ
ไปอย่างนั้นแต่แล้วก็เหงา ไปได้อย่างไร ก็วนที่เก่า ถามดูฉันเดียวบอกดูว่า ไม่มีเราไม่มีที่ใดน่าหายใจ อภัยได้ไหม พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี ปากดีไม่มีที่ไป เพราะหัวใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ น้ำ AF11 ค่ะ ว้าว มากันอบอุ่นมากเลยนะคะ โอ้โหครบทุกป้ายทุกคนเลย วันนี้มากัน โอ้โห สุดยอดมาก บอกเลยว่าทุกๆคนที่ได้มายืนต่อไปจากตรงนี้เนี่ยจะต้องชื่นใจมากๆเลย เพราะว่าเห็นพี่ๆแต่ละคนมาไม่ว่าจะเป็นของหนูเอง ของน้องนนท์ ของ เขาพี่จุ๊กจิ้ง น้องซี พี่ยาย่า น้องพี่หนุ่มพี่หนุ่มโอ้แล้วก็มี เอาพี่มาริโอพี่มาริโอนี่มันต้องมีป้ายไฟหัวใจให้มาใช่ไหมคะ ก็บอกว่าของหนูไหมล่ะ ของด้วยกันนะของหนูด้วยกันอยู่ป้ายเดียวกัน คนอื่นเขาก็สงสัยอ้าววันนี้เรามาปางานเปิดใกล้ๆโรงหนังเลยนะคะ เราก็เลยเลือกเพลงจากหนังมา เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่นางเอกชื่อเดียวกับหนู และหนูก็มีชีวิตคล้ายๆกับเรื่องนี้ช่วยกันร้องนะ ค่ะ น้องน้ำค่ะ น้องน้ำโตแล้วนะคะ จากน้องน้ำเพื่อนดังคนหนึ่ง รู้นานแค่ไหน
พี่โชนนะพี่โชน มาริโอก็มา พี่โชนมาพี่โชนก็มาแล้ววันนี้
เป็นความจริงในใจทุก
ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน คอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู หวังเพียงเธอจะรู้ สักวัน ทั้งที่ฉันก็รัก ทั้งที่ฉัน แต่สิ่งลึกข้างในยังไม่ กล้า ทุกครั้งที่เราพบกัน ทุกครั้งที่เธอหันมา ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน คอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู หวังเพียงเธอจะรู้ สัก
ขอบคุณนะคะขอบคุณ EmQuartier นะคะที่จัดงานดีๆแบบนี้ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มอบโอกาสให้กับพวกหนูทุกคนเลยนะคะที่มาในวันนี้ ขอบคุณมากเลยค่ะ ช่วยกันร้องนะท่อนสุดท้ายแล้วอะ
ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิดดู
งานนี้ต้องเรียบร้อยหน่อยนะคะ คือถ้าหัวเราจะตาย เราก็ไม่จบสักทีนะ ขอยิ้มต่อนะคะ โอเคค่ะวันเราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ต่อไปเชิญพบกับเอ็มค่ะ